เอาเหตุการณ์ต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องมาเตือนกันการขับรถนะฮะทุกคนขับรถกันอยู่แล้วนะฮะอย่างสองสามีภรรยาคู่หนึ่งเป็นเจ้าของแผงทุเรียนคุณผู้ชมกำลังจะขับรถกลับบ้านจู่ๆเสียหลักไปชนกับต้นไม้นะฮะบาดเจ็บสาหัสล้อ
เฮ้ย
โอ๊ย
นี่ รถคันนี้เขาเป็นรถบรรทุกล้อของรถคันนั้นน่ะก็มากระแทกข้างหน้าเขาอีกเขาบอกโชคดีมันเฉียดรถเข้าไปนิดเดียวเอง
โอ้โห เฮ้ยทำไมมันถึงปลิวมาขนาดนั้นล่ะก๊อฟเนี่ยดูนะดูนะคุณผู้
ก็เนี่ย
นี่ฮะ
ชมดูนะ
ใช้คำว่ากวาดมาเลยอะค่ะ
นั่นน่ะ
คือคาดว่าน่าจะเป็นคือตอนนี้สาเหตุยังไม่รู้ว่าคนขับหลับในหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุฝนไม่ได้ตกถนนไม่ได้ลื่นแต่รถก็ถลายไถเถือกเข้าไปอย่างนั้นนะฮะล้อหลุดออกมาเลยคุณผู้ชมนะฮะรถคันข้างหน้าที่เขามีกล้องวงจรปิดเขาบันทึกภาพเอาไว้ได้เลยเนี่ยดูสภาพรถสิฮะ
เออยับ
คือโชคดีที่สองสามีภรรยาไม่ได้เสียชีวิตแต่ฝ่ายภรรยาบาดเจ็บสาหัสนะฮะรถคันนี้เป็น
ค่ะ
ฟอร์จูนเนอร์ ทะเบียนแปดกไก่ชกชแปด เก้าแปดแปดหกกรุงเทพขับมาด้วยความเร็วมากแล้วก็เสียหลัก นะฮะพลิกแล้วก็ถลายลงข้างทางอันนี้คือถนนสายสามสี่สี่ชลบุรีแกลงครับในพื้นที่ของอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรี ชิ้นส่วนกระจัดกระจายล้อกระเด็นนะฮะหวิดจะชนซ้ำกันนะเหตุการณ์นี้ไปตรวจสอบพบว่าคนขับเนี่ยคือนายกิติเรืองสัตย์ศรีอายุยี่สิบแปดปีซึ่งเป็นคนขายทุเรียนอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะฮะมากับภรรยาซึ่งก็บาดเจ็บสาหัสด้วย
ครับ
นะกู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดถ่างตัดถ่างประตูนำคนเจ็บทั้งสองคนออกมาแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล ทีนี้ไปถามคนขับรถบรรทุกที่บันทึกภาพเอาไปได้เนี่ยชื่อว่าธงชัยนะฮะเขาบอกว่าเขาอะนะขับรถกำลังจะไปอำเภอแกลงรถของคนเจ็บมาข้างหลังเขาก็เห็นแล้วรถคนเจ็บเนี่ยพยายามแซงขวาเขาแซงสักพักหนึ่งก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเขาควบคุมรถไม่ได้ครับรถคันที่จะแซงเขาเนี่ยจู่ๆก็ปัดแล้วก็มาตวัดลงไปข้างทางแบบนี้นะฮะโชคดีที่รถของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรมากนะแล้วเขาก็จอดอยู่ข้างทางรีบลงไปดูรีบโทรแจ้งกู้ภัยโทรแจ้งตำรวจให้เห็นว่าคนขับและคนมาด้วยในบาดเจ็บด้วยนะฮะตำรวจก็ขอคลิปนี้เป็นหลักฐานเดี๋ยวทั้งสองคนถ้าอาการดีขึ้นแล้วให้ปากคำได้คงจะมาสอบสวนต่อไปว่าหลับในหรือเปล่า
ฮะ
ค่ะ
หรือจังหวะแซงมันเร็วเกินไปคุมรถไม่อยู่หรืออย่างไรนะฮะอ้าวขับรถก็ระวังอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องใกล้ตัวที่ทุกคนที่ขับรถก็ต้องมีสตินะฮะแล้วรถเองก็ต้องพร้อมด้วยเหมือนกัน
ใช่นะคะ
นะครับ